สี่ประตูยกสูงเกียร์ออโต้ปียี่สิบสองที่สำคัญเพื่อนๆเป็นหน้าใหม่ปียี่สิบสองเป็นรุ่นกลางนะเป็น สองจุดสี่ Diesel เป็นรุ่น Mid ครับเลขไมล์อยู่ประมาณแสนสี่ขายอยู่ หกแสนสามหมื่นเก้าพัน เพื่อนๆดู คานเดิมเดิมมาก น็อตแก้ม เดิม ฝาโปร่งเนี่ยไม่มีขยับ เครื่องยนต์เดินนิ่งๆรถเพิ่งมาถึงนะครับ เพิ่งปลดหมดระวางมาวันนี้วันที่หกพฤศจิกายนหกแปด นี่หน้าล็อกโคสวยๆ โอ้โหเพื่อนดู สวยงามมากยางเป็นยางได้ยางปียี่สิบห้านะถ้าดูไม่ผิดนะเพื่อนมันมืดเพื่อนเนี่ยนะครับ นะครับนี่ โอ้ยางแก้มสวยๆเลยเป็นยางวิกเลสนะวิกเลสที่ผมบอกเลยใช้ดีนะครับหนึบนุ่มมากรุ่นยี่ห้อที่ผมใช้มา สองสาม ชุดละ อ่ะมาดูภายในครับ ภายในจะเป็นเบาะหนังนะครับเบาะหนังนะครับแล้วก็รุ่นมิดเนี่ยจะกระจกจะออโต้เฉพาะคนขับแล้วก็กระจกมองข้างซ้ายขวาเป็นไฟฟ้าทั้งหมดกุญแจได้ครบเลยมาสองดอกครับคุณเพื่อนดู เลขไมล์อยู่ที่ หนึ่งแสนสี่หมื่นเก้าพันสามร้อยสิบสาม กิโลเมตรเป็นพวงมาลัย multifunction ยังไม่มี cruise control เนื่องด้วยเป็นตัวกลาง นะครับอ่ะจอเป็นจอ touch screen เกียร์ automatic หก speed และที่สำคัญเพื่อนเบาะหนังสีดำเป็นเบาะไฟฟ้าปรับระดับได้หกทิศทางสำหรับคนขับนะ ฝั่งคนนั่งอ่ะจะเป็นปรับมือนะครับ แล้วก็ดูในส่วนของนี่ เพื่อนๆซับโอ้โหนี่รถเดิมมากครับเม็ดอาร์ครบทุกเม็ดนี่คือรถสวยๆเอาให้เพื่อนๆได้ดูแบบไว้ใจกันแบบนี้เลยเนี่ยแก้มน็อตแก้มไม่มีขยับ ดู น็อตประตูไม่มีขยับนี่คือรถเดิมมากกันเพื่อนใครหาอยู่รีบเอาไปเลยงานคันนี้ มันไม่ค่อยเข้ามานะเพื่อนนะปียี่สิบสองนี่ เบาะหนังสีดำ สวยงามมากนี่ครับ โอ้โหแอร์เย็นเพลงเพราะแน่นอน เนี่ยแค่สีแห้งๆและที่สำคัญได้ชุดแต่งเป็นชุดแต่งของปียี่สิบสองจะเป็นแบบนี้เลยนะครับ เนี่ยแล้วก็ได้ตัว นะครับแคลรี่บอยทรงสูง มาดูภายในผมบอกว่าสวยมากเนี่ยโช้คอัพใช้งานได้ปกตินะครับ เพื่อนๆดูภายในสวยไหม โอ้โหหกแสนสามหมื่นเก้าพันซื้อสดไม่มี VAT เพื่อนๆซื้อสดไม่มี VAT ย้ำย้ำ และที่สำคัญซื้อให้ทันนะครับเดี๋ยวลานเอาไปอีกนี่เพื่อนๆดูน็อตเดิมๆสี ยังไม่เคยทำสีนะครับ เนี่ยน็อตเนิร์ดอยู่ครบหมดทุกตัวไม่เคยขยับนี่คือรถเดิมมาก นะครับคันนี้จะได้ก็คือกล้องมองหลัง เซ็นเซอร์ถอยหลังสี่จุดนะครับ เนี่ยนะครับถ้าเป็นปียี่สิบ ยี่สิบเอ็ดยังไม่มีนะเซ็นเซอร์จะมีแต่กล้องมองหลังโอ้โหเพื่อนอะไปดูเอกสาร เผื่อใครหาอยู่ครับอีกหนึ่งคันเข้ามาสวยๆมืดค่ำยามแลงไม่กลับบ้านแล้วผมอะ ดูเลยครับ ปี สองพันยี่สิบสอง ครับ นั่ง สอง ตอนท้ายบรรทุก มีหลังคาลงเล่มให้เรียบร้อย เครื่องยนต์ สองจุดสี่ ดีเซล หนึ่งร้อยห้าสิบ แรงม้า ลำดับที่ หนึ่ง เพื่อนๆเอ๋ย ว้าวมาก เป็นอีกหนึ่งคันนะครับสำหรับเดือนนี้เลยคันแรกเลยที่เข้ามา ใครอยากได้คันนี้ไม่ต้องคิดเยอะเพื่อนหกแสนสามหมื่นเก้าพันทักมา เป็นรุ่นกลางนะ ไปแล้ว สวัสดีครับ